สวัสดีค่ะ มา มาดูตอนที่สองกัน ทางแก้ม สามสิบสาม เมื่อเรากรอกข้อมูลไม่ถูกต้องไปนะคะ โทรเลย โทร หนึ่งห้าศูนย์หก นะคะ ถามเจ้าหน้าที่ประกันสังคมก่อนนะคะ ฟังดีๆนะคะ ว่าให้กดอะไรต่อ กดหนึ่งประกันสังคม แล้วกดศูนย์ต่อ หรือกดหนึ่งต่อ บางทีให้กดหนึ่งอีก เพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่ค่ะ ระบบจะขอเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก แล้วกดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมและหกต่อค่ะ ถ้าเจ้าหน้าที่ตรวจพบว่ามีสิทธิ์จบ งั้นอาจมีปัญหาที่ระบบธนาคารแล้วค่ะ โทรหาเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทย ศูนย์สองหนึ่งเจ็ดตัวค่ะ ฟังดีๆนะคะ ว่าให้กดอะไรต่อ เจ้าหน้าที่จะถามถึงข้อความหลังลงทะเบียนนะคะ ตอบว่ากรอกข้อมูลไม่ถูกต้องค่ะ ว่าให้ไปที่การตั้งค่าตรงนี้นะคะ หน้าการตั้งค่าเลื่อนขึ้นค่ะ กดที่คำว่าแอป ถ้าใช้โครมนะคะ กดที่โครมสีเขียวแดงเหลืองอะค่ะ กดที่เก็บ เป็นที่จัดเก็บภายในโทรศัพท์อะค่ะ กดที่ Cache เพื่อลบ Cache ค่ะ ลบจนเหลือศูนย์นะคะ คือจะลบขยะที่เต็มหรือลบไวรัสอะค่ะ ข้อมูลอื่นๆไม่หายค่ะ